สวัสดีค่ะ ก็ช่วงนี้เนาะบราวนี่ก็เป็นที่นิยมกันนะคะ สวยอะ่ะ โหเหมือนไปกินร้านอาหารเลยไหม นี่หอมมาก ช็อกโกแลตซอสทำเองได้ง่ายๆนะคะ หอมมากแล้วก็เป็นช็อกโกแลตแท้ด้วย แต่เราแอบใส่ช็อกโกแลตซอสลงไป รายการต่อไปเป็นรายการถนัดค่ะ กินค่ะ โหอันนี้อร่อยมากอะ ทำเองได้ง่ายๆนะคะ สวัสดีค่ะ ก็ช่วงนี้เนาะบราวนี่ก็เป็นที่นิยมกันนะคะทีนี้ก็มีวิธีแนะนำวิธีทานบราวนี่สามวิธีง่ายๆนะคะ วิธีแรกนะคะ วิธีง่ายที่สุด ไม่รู้จะง่ายหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราเปิดเตาก่อนนะทีนี้เปิดฟังก์ชันนี้ grill เห็นไหม นี่ เพราะว่าเพนนีจะทำเป็นบราวนี่มัชมาโล่ข้างบน นะคะ อันนี้เพนนีเปิดไฟแรงเลย สองร้อย กว่านะคะ เดี๋ยวเพนนีจะอันนี้เป็นงานอันที่ง่ายที่สุด ขอทำอันง่ายที่สุดก่อน นะคะ นี่เราก็เอาบราวนี่ของเรามานะคะ ซื้อของเพนนีขนาดเท่านี้ ห้าคูณห้า เซน ใส่เข้าไปในนี้ ปับ ทุกคนคงจะมีนะคะ ช่วงโควิดขนมเต็มตู้เย็นนะคะ หนึ่งในขนมนั้นเห็นจะพลาดไม่ได้ก็คือมาร์ชมาโล่นะคะ วางเลยค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ ดื้อๆอย่างนี้ละค่ะ อันนี้นะคะ เราก็ใส่เข้าไป เราก็เปิดไฟแรงๆนะคะ เอามาแรงๆค่ะ เราจะให้หน้ามันไหม้นะคะ แล้วเราก็ปิดค่ะ นี่นะคะ นี่ สวยอ่ะ โหเหมือนไปกินร้านอาหารเลยไหม แค่มาร์ชมาโล่นะคะ แล้วก็ข้างใต้เป็นไอติม เอ้ยไม่ใช่ ข้างใต้เป็นบราวนี่เพนนีเนาะ หอมมากๆนะคะ เสียดายทีวีไม่มีกลิ่น เนี่ย อย่างที่สองก็คือช็อกโกแลตซอสนะคะ ราด เอ่อบนไอติมแล้วก็มีบราวนี่เนาะ เดี๋ยวเราจะมาทำช็อกโกแลตซอสกันนะ ง่ายๆก็คือน้ำ น้ำตาลนะคะ เพนนีใช้น้ำตาลทรายขาวเนาะ เพราะว่าช็อกโกแลตมันก็ดำอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ผงช็อกโกแลต cocoa powder นะคะ ใครจะใช้ยี่ห้อไหนชอบยี่ห้อไหนได้เลยนะคะ แล้วแต่ชอบ เพนนีใส่น้ำตาลทราย สามร้อยยี่สิบห้า นะคะ แล้วก็น้ำ สามร้อยยี่สิบห้า ต้มถึง หนึ่งศูนย์แปด นะคะ แล้วก็ผงโกโก้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตามด้วยครีม สองร้อย สูตรนี้ไม่มีกั๊กนะคะ เพนนีใช้สูตรนี้จริงๆ อ่า น้ำใกล้เดือดแล้วนะคะ อันนี้คือน้ำเปล่าเลยนะคะ น้ำเปล่า น้ำเปล่า เดี๋ยวต้มให้เดือดนะคะ แล้วเราจะใส่ตามลำดับเลย น้ำตาลนะคะ แล้วก็ ผงโกโก้นะคะ เพนนีมี อุปกรณ์ก็คือ วิสอันนี้เขาเรียกอะไรที่ตีไข่นะคะ นี่นะคะเห็นไหมคะน้ำเริ่มเดือดแล้ว น้ำตาลใส่พรวดเลยนะคะ หลักก็คือน้ำกับน้ำตาลเท่ากันนะคะอ่ะอีกหนึ่งสิ่งต้องมีเวลาทำช็อกโกแลตซอสนะคะเทอร์โมมิเตอร์ ก็เดี๋ยวเราจะวัดอุณหภูมินิดนึงนะคะทำขนมต้องมีความแม่นยำนิดนึงนะคะเราจะต้มน้ำเชื่อม ให้ถึงหนึ่งร้อยแปดองศานะคะทำไมถึงต้องถึงหนึ่งร้อยแปดนะคะหนึ่งร้อยแปดเป็นอุณหภูมิที่เขาเรียกว่า jam stage ก็คือเวลาเขาทำแยมนะคะเป็นอุณหภูมิที่เขาต้องต้มให้ถึงนะคะมันถึงจะได้เนื้อแยมนะคะเราก็เอาอุณหภูมินี้นะคะบางคนบอกว่าอะถ้าเกิดเกินได้ไหมเกินก็ได้นะคะแต่ว่าซอสช็อกโกแลตของเราก็จะเหนียวขึ้นนะคะ อ่าเดือดแล้ว ร้อยแปดนะคะร้อยแปดเพราะฉะนั้นต้องเดือดสักพักเลยแหละ เดี๋ยวเรามาดูอ่ะเน่มาดูใกล้ๆเร็ว นี่เท่าไหร่ละ นี่หนึ่งร้อยแปดแล้วเห็นไหมคะ เพนนีจะไม่ต้มนานนะคะเพราะว่าต้องรีบเอาออกนิดนึงเพราะว่าน้ำตาลมันจะร้อนขึ้นเรื่อยๆพอหนึ่งร้อยแปดปุ๊บ เราใส่ นี่นะคะ ใครที่เป็นมือสมัครเล่นนะคะทำครั้งแรกๆอาจจะเป็น ก้อนไม่ต้องตกใจนะคะ ไม่ต้องตกใจ สังเกตไหมคะเพนนีทยอยใส่เพราะถ้าใส่เยอะปุ๊บเนี่ยโอกาสเป็นก้อนจะสูงมาก นะคะเพราะฉะนั้นเราทยอยใส่แล้วผงโกโก้นี่ร่อนก่อนนะคะ เห็นไหมคะ เป็นช็อกโกแลตซอสใกล้เข้ามาอีกนิดแล้วนะคะเห็นไหมคะ อืม นี่นะคะ เราก็เอามาขึ้นเตาต่อนะคะกวน ต้องพยายามกวนนะคะอย่าหนีไปไหนนะคะอย่าทิ้งไว้ให้มันเดือดเองนะคะเพราะว่า มันจะไหม้เพราะว่าตอนนี้มันข้นมากๆนะคะเราตั้งกลับมาให้มันเดือด และเราค่อยใส่ ครีมนะคะวิปปิ้งครีมนะคะ นี่เห็นไหมมันเดือดละ ปุดปุดปุดนี่นะคะ หอมเนาะหอมมากนะคะตอนนี้เราจะได้กลิ่นหอมนะคะก่อนที่มันจะกลายเป็นกลิ่นไหม้นะคะเราเอาออกมาก่อนนะคะเพราะว่ามันเข้มข้นมากนะคะตอนนี้ มันเดือดประมาณนิดนึงแล้วก็ใส่ ค่อยๆใส่นะคะค่อยๆใส่ ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ ช็อกโกแลตซอสของเรา นี่นะคะ ช็อกโกแลตซอสเราเดือดขอเพนนี่ขอหนึ่งนาทีนะหนึ่งนาทีเดือดแล้วก็เดี๋ยวเราเทบนอ่างน้ำแข็ง คอยคนตลอดเวลานะคะ เดี๋ยวเพนนี่หรี่ไฟเพนนี่กลัวไหม้ คอยคนตลอดเวลา เพราะว่าตอนนี้ซอสเราเข้มข้นมากนะคะ ตอนนี้เพื่อนๆอย่าตกใจนะคะ ว่าเฮ้ยทำไมช็อกโกแลตซอสเราใส มันร้อนมากค่ะ มันเลยเป็นแบบนี้ แต่พอเย็นแล้วอ่ะ เดี๋ยวมันจะหนืด และยิ่งข้ามคืนมันจะยิ่งหนืดนะคะ เดี๋ยวเพนนีจะเท นี่หอมมาก ช็อกโกแลตซอสทำเองได้ง่ายๆนะคะ หอมมาก แล้วก็เป็นช็อกโกแลตแท้ด้วย น่ากินมาก เดี๋ยวเราจะให้มันเย็นเนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำอีกอันหนึ่งที่เรียกว่า บราวนี่ไทรเฟิลนะคะ เดี๋ยวเพนนีจะเทวิปปิ้งครีม อันนี้เป็นวานิลา เพนนีใส่ไว้ก่อนแล้วนะคะ เห็นไหม มีเม็ดๆ เราจะตีวิปปิ้งครีมนะคะ อันนี้นะคะ วันนี้มันหนาอยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะตีวิปปิ้งครีมกันนะคะ อันนี้น้ำตาลนะคะ ใส่นิดนึง ใส่ไม่ให้มันจืดมาก หยิบหนึ่ง ใครไม่แน่ใจชิมค่ะ เดี๋ยวเพนนีชิมก็ได้ แต่เพนนีตีบ่อยอ่ะ เพนนีเลยรู้ว่าแค่นี้พอแล้ว กำลังอร่อยนะคะ ให้มันหวานนิดนึง สมมุติว่าอ่ะ ใครอยากได้ตัวเลขเดี๋ยวเพนนีให้ ถ้าใครใช้วิปปิ้งครีมร้อยหนึ่งนะ ใส่น้ำตาลสิบกรัมก็พออย่างมาก เพนนีว่ามันอร่อยแล้วล่ะนี่มาดู เห็นไหมคะ ตีซ้ายขวา ซ้ายขวานะคะ อ่ะ เห็นไหม ได้แล้ว นี่ ไม่ต้องใช้เครื่องนะคะ นี่ได้แล้ว หน้าตาดี อ่ะ เราจะทำไทรเฟิลเนาะ เราก็ เราก็ใส่บราวนี่ แล้วก็นี่นะคะ เราก็ใส่วิปครีมที่เราตีเมื่อกี้ แล้วก็ใส่สตรอเบอรี่ เดี๋ยวเราแอบใส่ช็อกโกแลตซอสด้วยดีกว่า น่ากิน ใส่วิปครีมนะคะ ไทรเฟิลนะคะ ง่ายๆ tri คือสามนะคะ เราก็มีสามชั้นคือบราวนี่ ครีมนะคะ แล้วก็ผลไม้ จริงๆ trifle ไม่มีช็อกโกแลตนะ แต่เพนนีราดหน่อยเพราะว่าไหนๆเราทำแล้ว โห น่ากินนะ นี่ อันนี้ไปด้วย นี่นะคะ แล้วก็มี ปั๊บ นี่ ต่อไปเราจะมาดู บราวนี่ไอติม ง่ายๆที่สุดนะคะ เอาอันนี้แล้วกันเนาะ นี่ ทำเองได้นะคะที่บ้านง่ายๆ พรุ่งนี้นะคะ ตื่นมานะคะ คิดถึงบราวนี่เป็นอย่างแรกค่ะ โอ้ น่ากินมากเลย รายการต่อไปเป็นรายการถนัดค่ะ กินค่ะ บราวนี่มาร์ชเมลโล่ยืดๆนะคะ ดูสิ ใครที่ชอบเพนนีดูทำอาหารนะคะ ใน YouTube ก็มีนะคะ โอ้ยอันนี้อร่อยมากอะ ทำเองได้ง่ายๆนะคะ แล้วก็ trifle อันนี้ ใครชอบเบอร์รี่อะไร ใส่ลงไปเลย ใครชอบสตรอเบอรี่ ใส่สตรอเบอรี่นะคะ สตรอเบอรี่ ช็อกโกแลต วิปครีม และอันนี้ นี่ เน่กินไหม นี่ ตักบาตรเดี๋ยวทำพระใช่ไหมจ๊ะ นี่นะคะ สามอย่าง บราวนี่มาร์ชเมลโล่ บราวนี่ไทรเฟิล บราวนี่ช็อกโกแลตซอส with ไอศครีมนะคะ เราขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ใครติดอะไรคอมเมนต์นะคะ แล้วเดี๋ยวเชฟจะไล่ตอบให้เนาะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตาม ใครอยากดูคลิปดีๆอีกนะคะ ก็ดูทาง Facebook ก็ได้ หรือว่าดูทาง YouTube YouTube นี่ก็ดูได้รัวๆเลยนะคะ เพราะมันเป็นอัลบั้มเลยนะคะ มีอร่อยลอนดอนนะคะ แล้วก็มีครัวโควิดด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ